หลวงพ่อวันนี้นะคะ
ข้างบนสะพานอย่าเพิ่งขึ้นไปบ้างนะครับ
ท่านก็ได้จัดพิธีนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับตัวท่านเองแล้วก็คณะลูกศิษย์ลูกหานะคะศิษยา
เอเตระมิตถามิ อาคานิเคอวโตมิเกตเอ ภุมาจายันตุเทวาชลา ลาวิธเมยะคันธพนาคา เอคันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธรรมสนกาโลอยัมมทันตาธรรมสวนกาโล
กินใจไม่ได้
ธรรมทันตาธรรมสวนกาโลอยัมมทันตา
กินใจไม่มาที่นี้ มันแย่ไม่ลงมันแย่ไม่ลง
ขออัญเชิญพระวายทานว่า เอ ขออัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองเรื่องสี ในประเทศ
มอบวัตถุมงคลรุ่นแทนพระคุณแผ่นดินให้กับท่านที่จะเป็นเจ้าภาพในการถวายจตุปัจจัยให้กับพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งวันนี้กันมากำลังมารับจำนวนมาก และวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่ารุ่นที่ว่ายิงไม่ออก วัตถุมงคลรุ่นนี้เคยลองยิงมาแล้วเรียกว่ายิงไม่ออก ถือว่ามีประสบการณ์มากครับ วันนี้เจ้าภาพมารับกันแบบโอ้จำนวนมากเลยครับ จนแน่นศาลาหอฉันหอสวดมนต์ที่ว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครยัง แน่นไปหมดเลย แล้ววันนี้ก็มีศิลปินออฟ AS2 ก็มาร่วมงานในงานนี้ด้วย จากช่องเจ็ดสี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะไปสัมภาษณ์ ได้นะ